จะใส่ตัวแป้งทอดกรอบด้วยมาค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นมาแล่กันนะคะ จะแล่แบบไหนดี จับอยู่เนี่ย <laughs> จับอยู่เนี่ยไม่รู้จะแล่แบบไหน สามบั้งนะ เดี๋ยวเราก็จะโรยเกลือนะ จับโชว์อยู่เนี่ยละปลา เนื้อมันแน่นดีจังเลย มันสดๆใหม่ๆไงไม่ได้ซื้อจากตลาดนะอันเนี้ยเขา ได้มาเมื่อวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์เขาเอามาให้ วันอาทิตย์เขาไป ตกกันที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาประมาณนี้แหละสวยงามสำหรับเรา สวยงาม โรยเกลือหน่อย โรยเกลือสักน้อยหนึ่ง จริงเขาให้หมักแล้วก็ชิงแรปไว้ในตู้เย็นน่ะตะกี้ ทำเลยดีกว่า เกลือก็ ไม่ค่อยจะลงให้เราเลย ให้มันมีความ ให้มันเข้าไปในเนื้อนะ <laughs> ระวังก้าง ขอบคุณนะคะน้องดาขอบคุณคุณโอ้ยคอมเมนต์ค่อย น้องเอสสวัสดีค่ะน้องเอสคนงามไม่ขึ้นนะวันนี้พี่ไปส่องอยู่ น้องเอสเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนระบบการทำงาน <laughs> เอาเลยจ้ะ ตามที่เราสะดวกแล้วก็ เราอยากทำเนาะ เพราะว่าทำยังไงก็ได้ แต่ว่าทำนะไม่น้องเอสเขาก็ทำอยู่นะแต่ไม่ได้เลิกหรอก <laughs> น้องเอสบอก เดี๋ยวเลิกทำเลย <laughs> อย่าเลิกนะอย่าเลิก อย่าเลิกนะคะ หอม เอาเข้าไปในพุงมันด้วย อันนี้ก็เอาเหงือกออกไปแล้วนะเนี่ย ประมาณนี้ เสร็จ2ตัว สองตัวใหญ่ๆครับ ขอบคุณนะคะน้องเอสมากินปลากับพี่เดี๋ยวพี่จะทอดปลา มีแบบเผ็ดกับแบบจืด <laughs> ทอดกระเทียมกับราดพริก ไหนๆทำแล้วก็ทำไปเลย นี่นะคะอันนี้จะเป็นต้มมะระนะ เดี๋ยวพี่ตุ๋นไว้อย่างเงี้ยก่อน ยังไม่ปรุง เดี๋ยวค่อยปรุง น้ำมันหยดตรงนี้ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมาเจียวกระเทียมก่อน เก๋ก็ทำไม่เหมือนคนอื่นหรอกเขาก็เอากระเทียมมาหมักมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้หมัก เราทำอย่างนี้เลย เจียวกระเทียม <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณเคนพนมไพรน้องเอสนะคะเดี๋ยวพี่ขอติด แก๊ส เจียวกระเทียมแป๊บหนึ่งแล้วก็ทอดปลาต่อเอาน้ำกระเทียมที่เอาน้ำมันที่เราเจียวเนี่ย ทอดปลาต่อขอบคุณคุณเสน่ห์นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ โอ้ยลืมดู <laughs> เขาก็บอกว่าให้อ่านด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเคย พี่ปุ้ย